สวัสดีครับ พี่น้อง FC แฟนคลับ ทางช่องพ่อแม่อุ๋งอิ๋งครับ เตรียมของขึ้นรถครับ ก่อนจะไปงาน บ้านพรหมจรรย์
เบอร์
อำเภอโพนทอง จังหวัดร้อยเอ็ด ตำบลโคกม่วง อำเภอโพนทอง จังหวัดร้อยเอ็ดครับ
อันนี้ข้าวปุ้นเอาไปใช้เนี่ย ไปหน้างานบ่
บรรยากาศดีเลยครับมื้อนี้ หม้องพัก ติดกับติดกับหนอง
เฮ้ยเพิ่นเฮ็ดหยังอะ
ฮะ
ย่างเพิ่นเฮ็ด
อยู่ไสล่ะ
อยู่สาไหมเพิ่นติดอยู่
เพิ่นเก็บน้องอันนั้นแล้วบ่ค่ะ
น้องหยัง
น้องควาย
โอ้ เด็กน้อยตกน้ำ ฮะ คนก็หลาย
บ่ เพิ่นนั่งเล่น
หาปลาบ่
บ่เด้อ
พู้น เพิ่นนั่งเล่นซื่อ
เพิ่นพากันมากินข้าวแลงอยู่
บรรยากาศดีเลยครับ ใกล้หนองน้ำ สระน้ำ
พากันมานั่งกินข้าวแลงไหม ซุ้มกันไหม เท่
กินข้าวป่าบ่ เอาบรรยากาศ เอาแม่พอจิตานี่ เอาบ่นี่
โอ้ย ย่านเจ้าถิ่น ย่านมีปัญหาเจ้าถิ่นมา
สู้ได้บ่นี่
เจ้าถิ่นว่าไงวะ
ฮะ
สู้ได้วะ พูด
สู้บ่ได้อ้ายเด้
แย่ ขนาดจอยังบ่ลงเนาะ คลิปเก่ายังมีอยู่บ่นะ
ปวด เบิ่ง
ประมาณ 6 7 8
รองเท้าบอก
ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้
แองจี้เมื่อคืนนี่ ฝันว่าอีหยังคือละเมอแห้งเนี่ย
ก็ลูกฝันไปเรื่อยๆแหม
โอ้ย
ห้องอยู่ในตู้ตกใจเบิด ว้ายเสียงเพิ่น
แหม
ว่ามันสิใจขาด
โอ้แต่ว่าอัน รองเท้ายังสักอย่างนี่ล่ะ
อ๋อจ้ะ
มื้อแลงบัตร เก็บบัตรครับ ขายบัตรล่วงหน้าได้5,000ใบแล้วเพิ่นว่า บ้านพรหมจรรย์ โคกม่วงโพนทองร้อยเอ็ด เตรียม เข้าของสัมภาระขึ้นรถครับ มื้ออื่นอย่าลืมครับพ้อกันอยู่บ้านปากแซง เขมราฐ อุบลราชธานี ประมาณ 30 โลครับ ฮอดหน้างาน
นี่ค่ะว่าสินั่งอยู่ยามมันขาด
นั่งได้อยู่ได้จ้ะ
ครึ่งชั่วโมงฮอด
อยู่ผมมีแต่ปลา หน่อยจริง
มื้อแลงครับ อย่าลืมอย่าพลาด ก่อนจะไปที่อุบลมื้ออื่น บรรยากาศดีเลยครับ ท้องฟ้าสดใส พู้นไปถ่ายรูปอยู่หม้องน้ำ บ่ ทางลงไปพู้น
เออ
จอดรถหั้น
สะพานน่ะมงคลบ่
อืม
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เรียบร้อย
อ้ายนะ
จับได้ห้าคนเลย
อันที่ตีกันบ่จ้ะ
เออเรียบร้อยอ่ะ ห้าคนเลย ได้ครบแล้ว
แท่งกันนะบ่
พระบาทปติวได้เอียงลูกปนัด เออ จับได้ห้า
ผู้ถืออันนั้นเป็นอย่างไรบ่จ้ะ
อีกผู้หนึ่ง 50 50 อีกผู้หนึ่งปืน
เป็นตาหลอดบ่ล่ะ
ได้หมดแล้วห้าคน มันจะเฮ็ดอะไร มันเสียเงินบ่ จับเสียเงินบ่แม่น เป็นแบบนี้ต้องจับจ้าง
อาจจะดำเนินคดีแล้วอาจจะตามกฎหมายเหรอ
บ่ เอามาเสียค่าหมอลำพร้อมพอดีมัน
สิหาทางใดให้ว่าเสียค่าหมอลำ
พ่อแม่พอดี
ไปเอาตัวอีกเนี่ย
เป็นไป
เหงื่อแตกแล้ว
อีตนผู้มันนั่นน่ะมันบ่
ถ่ายรูปไหม ยางไปถ่ายของคุณได้บ่พอ
เดี๋ยวค่อยไปจอดรถลงหั้นเดี๋ยว
ถ่ายคลิปไปนำ เออได้เราไปถ่ายรูปถ่าไปถ่ายคลิปไปนำไป
เดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับฝากพี่น้อง FC แฟนคลับ
ยาง ย่างไปก่อนจังมา
มื้อแลงบ้าน
ถ่ายเลี้ยวนำ
พรหมจันทร์ ตำบลโคกม่วงบ่ อำเภอโพนทอง
น่าจะแม่นจ้ะโหกกม่วงบ่
จังหวัด ร้อยเอ็ดครับ เมืองเกินร้อย เดี๋ยวพ้อกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ